สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเรียนรู้เรื่อง ใบสั่งซื้อและซื้อเงินสด อันดับแรกนะคะ เข้าไปที่เมนูซื้อ หลังจากนั้นเลือกใบสั่งซื้อ เลือกเปิดแฟ้มข้อมูลใหม่ จะมีให้เรากำหนดแผนก เลขที่ใบสั่งซื้อ วันที่ ผู้จำหน่าย เครดิต สามารถกำหนดประเภทราคาได้ว่าจะใส่แบบแยกแวตหรือรวมแวต จากนั้นกดที่ช่องรหัสที่เป็นตาราง ใส่รายละเอียด สามารถใส่จำนวน ราคาต่อหน่วย ส่วนลด จากนั้นกดบันทึกก็จะได้ใบสั่งซื้อที่เราบันทึกบัญชี ซื้อเงินเชื่อ อันดับแรกนะคะ เข้าไปที่ซื้อ ซื้อเงินเชื่อ กดเปิดแฟ้มข้อมูลใหม่ ใส่แผนก เลขที่ใบซื้อสด วันที่ ผู้จำหน่าย เลขที่บิล อื่นๆ สามารถกำหนดประเภทราคาได้ว่าจะใส่แบบแยกแวตหรือรวมแวต และจากนั้นกดที่ช่องรหัสที่เป็นตาราง ใส่รายละเอียด จำนวน ราคาต่อหน่วย ส่วนลด จากนั้นกดบันทึกตรงมุมบน ก็จะได้ใบซื้อเงินสดที่เราบันทึกบัญชีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปการสอนเรานะคะ แล้วไปเจอกันคลิปใหม่ค่ะ